มาม่าผัดไข่ผัดไข่มาม่าเดี๋ยวจะเตรียมลวกเส้นมาม่ากันเลยครับนี่ก็ใช้เป็นมาม่าวันนี้น้องอาร์มใช้ทั้งหมดยี่สิบซองไปเลยนะจ๊ะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับใช้ทั้งหมดยี่สิบห่อไปเลยครับวันนี้ ต้มก่อนนะจ๊ะก็จะต้มเส้นนะครับให้ สุกได้ที่แล้วก็จะเอาขึ้นไปพักไว้ก่อนนะเราก็ต้มพอประมาณนะอย่าต้มนานเกินนะครับเดี๋ยวเส้นมันจะอืดเกินไปขั้นตอนนี้เราก็ ตักขึ้นได้เลยสำหรับตัวเส้นมาม่าเดี๋ยวเราจะเอาไปพัก เตรียมมาไว้เพื่อที่เอาไปผัด มาม่าของเรานะครับผมนี่ต้มเรียบร้อยเส้นสวยงาม นี่เราก็จะมาพักมาม่าของเรา เอาไว้ก่อนนะจ๊ะโอ้โห ฟรุม เตรียมหั่นกะหล่ำปีวันนี้น้องอาร์มใช้ทั้งหมดห้าหัวครับก็ผ่าครึ่งแบบนี้ก่อนเลยนะครับผมนี่ ผ่าครึ่งแบบนี้ ผ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เอาออกไปนะครับแล้วเราก็จะคว่ำด้านนี้นะครับผมหั่นฟึบแบบนี้ แล้วก็จะหั่นแบบนี้นี่ นี่แบบนี้นะแล้วก็หั่นแบบนี้ นี่ถ้าหัวใหญ่แล้วก็หั่นสี่หัวเล็กก็หั่นสามหั่นแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็จะ หมุนแบบนี้แล้วก็จะหั่นแบบนี้ครับนี่ชิ้นมันจะแบบพอดีพอดีกันเวลาเราไปผัดไปต้มอะไรเงี้ยมันจะได้ชิ้นสวย เท่ากันน่ารับประทานนะครับแบบนี้นี่เห็นไหมเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะไปแช่น้ำล้างทำความสะอาดกันขั้นตอนต่อไปเราก็จะเตรียมไข่นะวันนี้น้ำใช้ไข่ไก่ทั้งหมดยี่สิบฟองเราจะเจียวลงในกระทะเริ่มก่อนเลยครับ ตอนนี้เราจะเจียวไข่ขยี้ไข่เลย แบบนี้ครับผม นี่ อ่าเราจะเจียวไข่ก่อนนะขยี้ไข่ในกระทะแบบนี้ได้เลย แบบนี้ครับ นี่ ขยี้กระทะให้สุกหอมก่อนเลย ก็ตักขึ้นไปพักไว้ก่อนเลยครับนี่ได้ไข่ฟูฟูสวยๆแบบนี้นี่ เรามาเตรียมผัดตัวน้ำซอสกันก่อนเลยครับตั้งกระทะใส่กระเทียมไทยโขลกโขลกตำๆนะครับแบบนี้ทั้งหมดสี่สิบกรัมครับลงกระทะเลย นี่ ครับเราก็จะเจียวกระเทียมนะครับ ให้ส่งกลิ่นหอมๆหอมๆก่อนเลยจ้ากระเทียมส่งกลิ่นหอมได้ที่ใส่ซีอิ๊วขาวสี่สิบห้ากรัมครับ ซอสหอยนางรมหกสิบกรัมครับ ใส่ไปเลย ซีอิ๊วดำหวานสามสิบกรัมครับ ตัวนี้จะช่วยสีสันและก็รสชาติที่ดีขึ้นด้วย น้ำตาลทรายขาวสามสิบห้ากรัมครับใส่ลงไป ตามด้วยผงปรุงรสสิบกรัมครับ ตอนนี้เราก็ จะ ผัดตัวน้ำซอสนะครับ ให้เข้ากันก่อนนี่ ตามด้วยน้ำเปล่า หนึ่งพัน มิลลิลิตรครับ นี่เราเติมน้ำลงไปแบบนี้เลยนะ ตอนนี้เราก็จะเคี่ยวผัดน้ำซอสของเราได้รสชาติถูกอกถูกใจแล้วสีก็จะประมาณนี้เลยนี่สวยงามเพราะเราใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปสีจะสวยแบบนี้เลยอ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใส่ผักใส่กะหล่ำที่เราเตรียมเอาไว้ทั้งหมดห้าหัวใหญ่ๆใส่ลงกระทะเลยครับ เทลงไปเลย ขั้นตอนนี้ครับเราก็จะผัดตัวกะหล่ำนะครับ ให้สลดก่อนอ่าสลด ได้ที่เลยเราค่อยใส่ตัวเส้นลงไปนะครับนี่ผัดกับตัวน้ำซอสเราเลยนี่สูตรนี้น้ำซอสจะแบบรสชาติกลมกล่อมนะครับ กินได้ทุกเพศทุกวัยอร่อยแน่นอนครับผมนี่ผัดลงไปแบบนี้เลยโอ้ย น้องอาร์มชอบกินกะหล่ำมากเมนูไหนใส่กะหล่ำเนี่ยโห พุ่งเข้าหาก่อนเลย เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูโปรดที่ทำง่ายนะครับ ผัดตัวกะหล่ำนะครับสลดสุกได้ที่เราก็ใส่เส้นที่เราลวกเตรียมไว้ลงกระทะได้เลยครับนี่ ใส่เส้นลงไปเลยนี่ใส่ไข่ลงไปด้วยจ้ะนี่ ไข่ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป แบบนี้โหน่ากินมากเดี๋ยวเราก็จะผัด ตัวเส้นตัวไข่ตัวกะหล่ำนะครับให้เข้ากันนี่ แบบนี้โหดูดิ หอมมาก นี่ นี่วิธีการผัดมาม่าผัดไข่นะครับให้อร่อย ให้เส้นนุ่มไม่ติดกันนะครับไม่พันกันเป็นก้อนแล้วก็สวยงามน่ารับประทานก็ผัดตามสูตรนี้ได้เลยง่ายๆแบบนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราก็คลุกเคล้ากับตัวน้ำซอสเราให้เข้ากันดีนะครับใส่แครอทเพิ่มด้วยถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่น้องอาร์มจะใส่แครอทลงไปเพราะว่าจะช่วยให้ สีสันมันสวยงามด้วยครับสำหรับผัดมาม่าของเราใส่ พริกไทยขาวนะครับทั้งหมดยี่สิบกรัมหรือตามชอบโรยไปเพิ่มความหอมนะพริกไทยขาว นะพริกไทยป่นนั่นเองเนาะใส่ลงไปก็จะผัดคลุกเคล้าต่อจ้ะ ตัวเส้นตัว แครอทตัวกะหล่ำนี่เห็นไหมพอมี แครอทลงไปด้วยมันก็จะสวยงามน่ารับประทานแบบนี้เลยคลุกเคล้าตัวน้ำซอสเส้น นะครับกับกะหล่ำให้สุกได้ที่แล้วก็แครอทนะครับแบบนี้ ดูดิครับเส้นสวยไม่ติดกันไม่พันกันนะครับตัวผักก็สวยงามนะครับ อร่อยแน่นอนครับกับสูตรนี้ใครจะทำกินทำขายสร้างอาชีพขายตามตลาดนัดหรือขายตามแบบหน้าโรงเรียนอะไรเงี้ย ใช้สูตรนี้ไปทำขายได้เลยอร่อย อ่ะโอเคแค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยกับเมนูมาม่าผัดไข่ใส่กะหล่ำนะจ๊ะ เรียบร้อยเทใส่ถาดกันดีกว่าครับโหดูมาม่าผัดไข่ใส่กะหล่ำปีถาดใหญ่ๆพร้อมเสิร์ฟแล้วโหดูดิ น่ากินมาก นี่เต็มถาดไปเลย น้ำผัดครับเห็นไหมมันจะเป็นแบบ สวยงามไม่ติดกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวน้ำก็จะเอาไปชิมก่อนนะจ๊ะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูมาม่าผัดไข่เดี๋ยวน้ำตักเตรียมไปเรียบร้อยแบบนี้นี่เดี๋ยวไปชิมกันครับ เสร็จแล้วครับเมนูมาม่าผัดไข่เมนูแสนง่ายแต่อร่อยมากๆครับนี่ดูดิครับผัดมาก็จะเส้นแบบสวยงามแบบนี้น่ารับประทานมากๆ อืม อร่อยมาก โอ้โห ร้อนๆอร่อยอร่อยนะครับ อืม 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 แล้วก็ใส่ถ้วยแบ่งใส่กล่องนะครับนะเดี๋ยวเราก็จะไป แจกแบ่งพนักงานเอาไว้กลับบ้านไปรับประทานกันครับผมเลิกงานก็ต้องมีของกินติดมือด้วย
โอเค
เอาไปคนละเจ็ดแปดกล่องนะ
อ่าโอเคเอาหมดเลยได้ไหม
เออได้เอาไปคนละเจ็ดแปดกล่องอะหยิบกันไปเลย
อ่า
เผื่อเด็กๆลูกๆหลาน
โอเคโอ้ยโอ้ยขอบคุณค่ะ
ๆเออ
เอาพี่โอมาที่หลังหมดว่าเล็ก
เออคนละเจ็ดแปดกล่องนะเออเนี่ย
เออ สวยไหมโธ่
ฝากลูกๆหลานๆเด็กๆเล็กแดง
เราได้สามกล้อง
อ่ะ
สามคน
เออ
เออนั่นแหละ
อ่ะ
ขอขอเพิ่มกล้อง
อ่ะจัดไปไปไป
อ่า
เออ
เฮ้ยไอไอมิกไอมิก
พี่อูพอยัง นับ
เออ
เด็กสองคนจ้า
นับยังน้ำชัยยังไม่ได้เลยเอาไปเอ๊ะอะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออน่ะได้แล้วมั้งประส่งลุงชัย
โอเค อ่ะ พี่เอ๋
คนสุดท้ายได้เยอะนะสามกล้อง
ไป
เราก็ได้